ล่ามุมถ่ายรูปในวันนี้เราอยู่ด้วยกันที่
BLACKFOX ค่ะ วันนี้เรามากันไกลมากเลยนะ
ครับก็วันนี้เราก็อยู่กับน้อง
โมจิเหมือนเดิมเลยค่ะ
ก็วันนี้เราขี่รถกันมากี่กิโลได้
ไกลอยู่นะ ประมาณถ้าเป็นชั่วโมงก็คือแบบเกือบ1 ชั่วโมงอะแล้วก็อันนี้เป็นเทปแรกของโมของ2569
ใช่
ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับแล้วก็จะมีเทปถัดไปก็รอติดตามชมได้นะครับ
อ่า เราติดตามปีนี้แหละภายในปีนี้แหละ
ก็ เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูในร้านก่อน
<laughs> ใช่
วิดีโอ สาม อ่ะเดี๋ยวลองครึ่งตัว สาม สาม ครึ่งตัว พอได้ขาวแต่ว่าคล้ำๆ เห็นไม่ทั้งตัวนะ สาม ต้องรวบด้วยสาม ขาวนะแต่ตาหยี
เราเอางั้นไม่เอา ไม่สวยดิ
เฮ้ยสวย โอเค แสงอ่อนๆ เปลี่ยนท่าได้ โอเค สาม
ถ่ายแบบแปลก
สามโอ้แดดเข้าหน้าพอดีเลย
ๆควรแน่
โอ้ แสงลบ ลองดูก่อน สว่างไป หลับตา3 4 3 4 3 4ลืมตาไว้3 4ลืมตาไว้ครับ3 4ไม่เปลี่ยนท่าเลยเหรอลืมตาไว้3 4ลืมตาไว้3 4ลืมตา3 4ลืมตา3 4 3 4 3 4 3 4 3 4 3 4 3 3 4 3 4 3 4 3 4 3 4 3 สี่ สามสี่ สาม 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 นี่เดินจริงเหรอ
ไม่เอาไม่ถ่าย
สาม โอเค สาม สี่ สาม สี่ เข้าร่ม สาม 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 สาม
แปลกปะถ้านอนไปเลยอะ
มันก็แปลกๆอ่ะเดี๋ยวก่อนนะสาม สาม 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 สาม
ความหวานของชุดนี้อยู่ตรงไหน <laughs> จะท่านี้ไป
สาม ชุดหวาน สาม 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 โอเค
เฮ้ยแม็กได้แล้ว
นี่บ็อกเซอร์เขาแถมมากับ
เป็น
ชุดใช่ไหม
อะไรอะ
บ็อกเซอร์ขาวเนี่ย
น้องเสื้อมึงเองเนี่ย
อ๋อเหรอนึกว่าชุดเขาให้มาด้วย
ไม่แค่เพลงแค่กระโปรงกับกางเกง
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้คาเฟ่ของเราแล้วอะ
เออ
คาเฟ่ของเราแล้วอะ
ข้างหมาป่า ขยับไม่ได้ อย่าบังหมาดิเออนั่นแหละ สาม เปลี่ยนท่าได้สาม ขึ้นอีกแล้ว <laughs> สาม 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 หลับตาสาม สาม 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 ลืมตาไว้สาม สาม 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 สามโอ้
ค่ะมันก็มาก็
เยอะสาม สี่ สามสี่ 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 สาม สี่สามสี่ สาม สี่ สามสี่ สาม สี่ สาม สี่ สามสี่ สามสี่ อุ้ย
อย่าหน้ามืดนะ
สามสี่เหงื่อเข้าตา สามสี่ สาม สี่ สาม สี่
พอละ แม่เอาเก้าอี้ตัวนั้นมานั่งนั่งค่ะ
สาม สามสี่ลืมตาไว้ ลืมตาไว้ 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 โอเค สาม สาม สาม
เอาเก้าอี้มาทำไม
เอามาพิง
ไม่ไม่นั่ง
สาม มุมถ่ายรูปในวันนี้ครับ เราก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับน้อง
โมจิ
คลิปหน้าจะเป็นอะไรครับน้องโม
spoil อาจจะเป็นแบบสีแดงธีมแดงๆแต่ว่าอะไรเอ่ย
วาเลนไทน์เหรอ
ไม่รู้สิธีมแดงอ่ะเออธีมแดงก่อนนะ
อ๋อโอเคครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ